ข้าวต้มไหมครับข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มข้าวก่ำ ข้าวต้มข้าวก่ำยั่วๆจ้า อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมข้าวต้มยั่วๆข้าวต้ม หัวงอกนี่เด้ หัวงอกหัวงอกใส่กล้วย เรามาลองชิมกันนะครับ มาชิมกันเลย Say hi ข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าวันนี้ก็คือข้าวต้มหัวงอก ห่อนหลาย ข้าวต้มหัวงอกชิมชิม ลงท้อง อืม คุณยายแช่เย็น มันเย็นมันก็เลยออกจากแข็งแข็งนิดๆแต่ก็แซ่บ หอมมาก มันเป็นข้าวอะไรข้าวดำข้าวก่ำ มันข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันก็กุดกุดกุด มันจะกรุบกรุบอ่ะ มันไม่ได้เหนียวนะมันเป็นกรุบกรุบ สไตล์มันคล้ายๆ ข้าวกล้องเนาะ เป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวออกแข็งๆเนี่ย อันนี้ของหวาน แล้วเราจะมีของคาวด้วยก็คือ ปลานิลหนองสระเรา เห็นไหมปลาทอด ทำน้ำจิ้มรสเด็ดกินเนาะ ปลาทอดคุณยายไปใส่บาตรสองตัว มีสามตัวเหลือสามตัว ใส่บาตรสองตัว ไปกินข้าวก่อนนะครับ มามากินข้าวด้วยกัน มากินปลาร้าเจียวบอง กินกับปลาร้าเจียวบองนะครับ กับปลาทอด ปลาทอดปลานิลทอด กินกับปลาร้า ขี้เกียจทำน้ำปลาหวาน พูดถึงกินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานก็ได้ อันนี้เราขี้เกียจเราจะไปทำงาน เรารีบไปทำงานขนฟาง เราก็ กินไปก่อน อร่อยดี โอ้ยส้อมก็ไม่ได้เอามา กินปลาตัวเล็ก กรอบๆแบบนี้คุณยายกินไม่ได้ ไม่เอาตัวอันนี้ตัวออกไม่อันนี้มันเหลือง คุณยายไม่มี ไม่มีฟันละ